จชัยวัฒน์เกตก้องใจต่อเต้าแม่เต้าจังหวะซึ่งอัน มาเองค่ะ ภารกิจมา ไม่ว่างภารกิจมานี่ซึ่งก็เลยว่าหมาว่าก้องใจต่อเต้าแม่เต้าที่คุยแล้ว แต่ที่ที่ให้ไว้วางใจเป็นอ่าเอ่อ เสียง เป็นเป็นจับจ้าใช่ไหม
กันยากก็ขอบคุณมาก
กาคดีนะกาเดี๋ยวไม่ไหวคนได้แกนะคิดเลย
อันจะบอกอย่าบอกขอบคุณมากนะแกอยู่ให้เป็นทุกข์
อ่า
เออก็เรามีได้เราได้ผลกล่าวเราให้มาก
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวก่อนบอกให้กาปีนี้สวัสดีค่ะ
ได้ป่านนี้ไม่เอาอย่าไปได้ด้วย
โอ้เปลี่ยนสุดช่วยมาแล้วอ่าช่วยช่วยช่วยเออผลผลที่ต้นจอใจวัดนั้นค่ะต้นจอใจวัดนั้นเออกล้องใจปอเต้าเมต้าซึ่งว่าซึ่งแต่ว่าอืมปีไม่เนียนมามาอวยพรด้วยตัวเองไม่ได้ มารดน้ำข้อพรจากตัวเองไม่ได้เลยฮะซึ่งอะไรเนี่ยก็เรื่องควักมาให้ ซึ่งว่ามีภารกิจมานะเยี่ยม
ค่ะค่ะ
การนะเยี่ยมกันซึ่ง
ค่ะ น้องบอกว่า
ฝากบอกอะไร
ก็โชคดีก็แก หน้าที่ก้าวหน้าที่หนีขึ้นไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ขอไปบอกให้กันนะเยี่ยมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ กาย
จะไม่เบื่อติดเลย
ก็โจใจวัดนั่นโดนจักนะการเนี่ยเรื่องว่ากองใจเมเต้า เจอเอากองปั้นปีไม่ใจมามาฟ้า กาซึ่งอันนี้
ไม่เบื่อติดกันแล้วนั่นนั่นแล้ว
ก็ต้องว่าก็ขอบคุณที่ได้ ที่ให้ไว้ความไว้วางใจนะให้ความไว้ใจที่ว่าเออเป็นเป็นเสียงเทน เทนบอกเรานี่แหละ การนั้นน่ะทีมนั้นน่ะทีมปักบอกอะไรมั้งนะคะ อีกปักบอกอะไรเกมั้งอ่ะ เข้าใจมากๆนะ ค่ะ อยากกินขึ้นเยอะอ๋อได้ได้ค่ะทีมค่ะเดี๋ยวก่อนไปบอกง่ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนายแก้ว
นางเกี้ยวสวัสดีค่ะ
มันต้มมาได้เนาะ
โอ้นี่นี่จัดปานิด
เออจัดเรียบร้อยเลยอาจารย์
เออ เดี๋ยวดูหน่อยกัน
อ๋อ
ค่ะนาเกี้ยว ก็จอใจวัดเอ่อฝากข้องปั้นวันที่ไม่ใช่ไม้ เส้นบ่าก้องใจ
โอ้
ก่อตั้งไม่เต้าเลยแต่ว่ามาด้วยตัวเองไม่ได้เจ้งว่าภารกิจมากนะเกี้ยว
อืมอืมไม่ไม่ปื้อ
อยากจะมาให้ตัวเองแต่ว่าเจ้งว่าภารกิจมากซึ่งเลยเลยเลยควักมาให้นะเกี้ยว
ครับครับ ครับครับ
ซึ่งกันเจ้งว่าก็ขอบคุณนะที่ได้ที่เอาไว้วางใจให้เป็นตัวแทน เป็นเส้นเป็น เป็นผู้เป็นตา
อืม
ไอ้ไอ้พวกเราทุกๆคนนี้แหละที่เราไว้วางใจยันที่ว่าแกก็ขอบคุณค่ะ ซึ่งนาเกี้ยวฝากอะไร
อืม
ซึ่งมั้ง
ไม่ก็ คนที่ทำดีก็ขอให้ทำดีต่อไป
อ่าได้ค่ะได้คอยดู
นะเพื่อโลกเพื่อล้านเพื่อความเจริญของมันเมือง
ก็มันเมืองนะ
อ่าเพื่อสังคมเพื่อเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างก็ข้อทำดีแล้วก็คนที่ดีก็ยอมให้ทำดี
ค่ะ อ่ายมได้ดีนะนาเกี้ยวนะทำยมได้ดีนะ
อ่าได้ดี โอ้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ขอบคุณมากค่ะนาเกี้ยว
ก็จะเดินเดือนเดือดก้ากันได้ครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ค่ะค่ะ
เออ ทำอะไรครับ
พี่นุ้ย นี่
กินข้าว
เจ้าจอใจวัดแกฟากอันนี้มาให้หนาเชื่อนเลยนะประวัตินั้นพี่นุ้ยได้แล้วแล้วนาที
จ้ะจ้ะ
ไปรดน้ำที่จุ่มจนน้ำเจ็ดนะนะซึ่งนี่นาเชื่อนเป็นเตือนไม่ได้ไปที่ซึ่งจะฟากมาให้ที่บ้านแกอยากจะมาให้เองแต่ว่า
นั่นเลย
แต่ว่าปรากิจหมาที่ว่าเอามาให้เองไม่ทันก็เลยนี่ว่าออกปากไอ้นุ้ยจะมาให้
โอ้ ค่ะ
ด้วย
ขอบคุณนะคะ
อ่าซึ่งไม่ไหวปวดเลยแกก็อะไรมั้งนั่นได้มั้ง
มีเบอร์ตรวจรับแกไหมอ่ะ
หมอไม่มีควักบอกกระไดกันเนี้ยอัดอัดเสียงไป
โอ้
อ่าอัดเสียงไป
วันนั้นนั่นวันอยู่บ้านไม่มันก็ไม่บอกปีเลยปีอันตั้งใจไว้ไปอันแหละ
อ๋อ
ก็ไม่บอกอะซึ่งเราหน้าเนอะใช่
เออก็ไม่ปื้อ
โอ้ไอ้เห็นไหมหลกว่า
เดี๋ยวที่กา เนี่ยที่กาแกควักก็หมายบัตรปีไม้แล้วปีไม้เตย
กะกะขอขอบคุณมากนะ
จ้าจ้า
ก็ก็อยู่เย็นเป็นสุข
จ้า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  ไม่จริงอ่ะ เอ้ย
ไม่มีว่า
เรา
สวัสดีละสวัสดี
ไปได้สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่อยู่ไหมล่ะ
มีมีกี่ที่มีกี่ที่
อยู่บ้านครับ
เออ
นี่ก็ให้
ทำงานที่บ้าน
ทำแล้วเหรอ
มาแล้วเว้ยก็จอจงมาแล้วค่
ครับ
โอ้เดี๋ยวไว้ใต้รถเดี๋ยวก้อยนู่นนะ
ะ โอ้
โอ้ย
ว่าเรียกว่ากล้องใจแม่เต้าเนี่ยกว่ากล้องไม้วันปีไม้
อ่าเล็กเล็กเล็ก ใช่ รอจอ
อีหมาก็ป้อนจากบ้านกันอีหมาก็ป้อนถึงบ้านกันเที่ยงว่าไม่ทัน
นั่นก็ใต้รถน้อยเอง นั่นก่อน
รอจอเหรอ
โจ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 เจวัดนั่นแหละ
อ๋อ
มันมัน
ไม่ทันเที่ยงว่าปารากิจหมากว่าเนี่ยตึงเลยเนี่ยเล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 ย
นั่น นั่นเป็นตัว
คว้าของไม้ตา
เออ
ยิ้มยิ้มกันได้ใหญ่ได้
ได้กัน กาอะไรตึงกันสร้างไรไกลมั้งอ่ะเที่ยงว่าจิตตึงตุกปีแล้วนี่
โอ้ย ไอ้หวยปอดรอจอไอ้เต้
อ๋ออ่ะอวยพรให้ต่อจอเร็ว
อวยพรแม่ด้วยโจกันเลย
โอ้ยพอตัวเต้นไปนะ
อ่า
เออเดี๋ยวอวยพรรับรอง
เออเออ
บอก
รับกันเลย
บอกใจวัดกันนะ
เอออวยพรให้แก
เออ
ก็ว่าไป
ว่าปลื้มมั้งอ่ะ
บอกใจใหญ่ว่าได้เยอะเย็นเป็นเรื่อง โอ้เก่งหนุ่มไรเรา โอ้เก่งหนุ่มไรเราโอ้เก่งอุ้ยได้ได้กับหนุ่มไรเรา
โอ้ เก่งจริงจริงแรงยาวเลย
ตึกว่าเปลือยหนุ่มไร
เอายังไง
ไม่ไม่ขอบคุณไม่อยากกิน
เก่งเว้ยกันแล้ว
ตั้งหมดเลย
หยุดเลยนะ
เก่ง นะปลาได้นะ
เว้ย
โดไว้ตั้งยิ่งปลายล้านก็
กาขอบคุณมากค่ะ ไอ้พวกหนังเพ่นะคะ
เก่งนะหนุ่มไรนู่นนั่นมายืนใต้รถอยู่นู่น
เสร็จแล้ว
ฮะตาอย่าอย่าไปไปนั่นแก เอ้ วันนั้นวันนั้นนาพ่นไป ต้นยอดใจวัดไปหมอบกองปั้นผีไม่อายเลยแล้ววันรดน้ำเด็กผู้ต้องอายุติดจุ่มจนนับเจ็ดนะ
ค่ะ
ซึ่งเสร็จแล้วอ่ะนาจิตยังไม่ได้ไปที่ที่เนี้ยซึ่งว่ากล้องใจปอเต้า
ว่าเลย
อ่าเอากล้องคว้ากมาให้ถึงบ้านแต่ว่าอยากมาด้วยตัวเอง
อ๋อบอกก็ แต่ว่า
แต่ว่ามาไม่ได้จังว่าปาปาราจิตต้นตัวหมากซึ่งออกปากให้หาพ่นเปียพ่นสวยจี้ว่านั่นแหละ
มากะ กะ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 
โตมาออกปากซึ่งไอ้ติ้งออกปากหมายที่บ้าน
กะบอกว่า ว่าบอกกันว่าประพลก็คุณมา
อ่าบอลขอบคุณมากนะ
ตัว กะกะ บอก
อ่า
คิดก็คุณมากะกะ
กาซึ่งแกกันเรื่องว่านั่นแหละว่า ก็คุณทุกคนและเตเตเป็นเตกับอาจวางใจให้เป็นนะเป็นลูกเป็นตา
กะ กะ
เป็นเสียงแทน ชาวประชาแล้ว
กะกะ
อันนะพวกขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กะกะกะก็คุณมา